นี่พี่พลอย สวัสดีนะคะ อันนี้พี่พลอยทำมายืนถ่ายทอมินอลให้ดูนะคะ แต่พี่พลอยไม่ได้ข้ามไปฝั่งทอมินอลนะคะ เพราะว่าไม่อยากข้ามไปรถมันเยอะ พี่พลอยก็จะมายืนถ่ายทอมินอลให้ดูนะคะ <laughs> ถ่ายให้ดู ไม่กล้าเดินข้ามไปอ่ะ ฝั่งทางนู้นพี่พลอยไม่เข้าไปอยู่แล้ว ในห้างพี่พลอยไม่เข้าอยู่แล้ว เลยมาถ่ายให้ดูตรงเนี้ย ความจริงก็สวยอยู่นะ ถ้าความจริงก็เข้าไปข้างในในห้างก็ได้มั้ง แต่พี่พลอยว่ามันน่าจะเงียบ ดูแล้ว พี่พลอยว่าเงียบ เชื่อเหอะ เชื่อพี่พลอยเหอะ พี่พลอยก็เลยไม่กล้าเดินเข้าไป พี่พลอยก็เลยมายืนถ่ายให้ดู อันนี้คือทอมินอลนะคะ ปกติแล้วฝั่งทางนู้นน่ะ จะเปิดกันหมดนะ แต่ตอนนี้ปิดหมดเลย มิน่าล่ะ พอพี่พลอยถึงว่า เอ๊ะ ไฟมันทำไมมืดจัง มาถ่ายรถให้ดู ถ่ายทอมินอลให้ดูนะคะ ปกติแล้วตอนเย็นๆน่ะ คนจะเดินกันเยอะมากเลยในทอมินอลตรงเนี้ย หน้าลานน่ะ คนมาออกกำลังกายกันนะคะ แต่ตอนนี้เห็นแล้วนะมีอยู่ 2-3 คนตรงนั้นนะ <laughs> พี่พลอยก็เลยไม่เดินออก ไม่เดินเข้าไป ไม่อยากเดินเข้าไปด้วยไง ปกติพี่พลอยจะเข้าไปทานข้าวในฟู้ดแลนด์น่ะ ฟู้ดแลนด์ประจำ แต่เดี๋ยวนี้ไม่กล้าเข้า มาถ่ายให้ดูนะคะเพื่อนๆ แล้วตอนเย็นๆได้ออกมา ได้เดินออกมาหาถ่ายพัทยา <laughs> มาถ่ายพัทยาให้ดู ตะกี้ก็เดินไปทะเลมาแล้ว ไปถ่ายทะเลมาแล้ว แล้วก็มาถ่ายตรงซอย33 ตอนนี้ก็เลยมาถ่ายตรงทอมินอลให้ดูนะคะ เพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกระดิ่งพี่พลอยนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมนะคะ อันนี้ก็คือมาถ่ายให้ดูนะคะ ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ ถ้าเข้าไปข้างในมันก็ พี่พลอยว่าไม่น่ามีคนหรอกดูๆแล้วน่ะจะเงียบเพราะว่าคนเขาไม่กล้าเข้ากันไม่กล้าเข้าห้างกัน พี่พลอยก็ไม่กล้าเข้าพี่พลอยก็มาถ่ายตรงนี้ดีกว่า <laughs> ค่ะนะคะเพื่อนๆนะคะคลิปนี้แค่นี้นะคะเป็นคลิปสั้นๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งพี่พลอยด้วยนะคะ คลิปนี้บ๊ายบายจ้า